ทีนี้เขาก็ให้200,000เนี่ยอาจารย์
ฮะแต่เบิ่งให้ลูก200,000เด้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ติพาท่านผู้ชมมารู้จักกับฟาร์มงัวอีกฟาร์มครับของอำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมาครับเป็นบราห์มันเลือดร้อยครับคอกของพ่อท้องครับเดี๋ยวจะได้พาท่านผู้ชมไปพูดไปคุยกับพ่อท้องครับ
พ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีอาจารย์
ครับมื้อนี้คุณพ่อเราพามาชมฟาร์มงัวแล้วครับผม ครับ คุณพ่อฟาร์มนี่เปิดได้กี่ปีแล้วครับ
เปิดได้4 ปีนี่แหละอาจารย์
ฟาร์มงัวเนี่ยนะ
ครับ
วัตถุประสงค์ที่เปิดฟาร์มงัวได้ครับมีเป้าหมายบ้างไหนยังค่อยเปิดครับผม
เริ่มแรกก็เรื่องวัดพื้นบ้านเลย อันนี้ไปเห็นว่าบ่ามันเขาเลยป้าซื้อหมูหนึ่งเหลืองลูกวะ
โอ้ถือใจเนาะ
เขาคือขายมันหนาดียังดีเปลี่ยนสายพันธุ์ใหม่ทอดสนุก
ตอนนี้พ่อมีจากโตครับ
นี่10 ตัวอาจารย์
ใครตัวใดเนี่ยพ่อที่พาแนะนำบ้างครับไอ้ตัวใดแนะนำบ้างครับ
เบิ่งเมื่อไรอาจารย์
ตัวใดเป็นตัวชูโรงของฟาร์มพ่อ
ขาวนี่
ตัวขาวเนี่ยอาจารย์ น้ำอ้อยนอนบนกูเลยยิ้มเลย
อันนี้น้ำเข้ามาเท่าไหร่บุครับนะ
เอาซื้อ200,000อาจารย์
ตัวนี้200,000
ครับจะเป็นชาว
ให้ลูกมาจากนั่นแล้วบุครับนะจากคอกแล้วครับ
ให้ลูกเดียวครับ
ก็ได้ลูกเดียวเนาะ
ครับ
ตัวนี้พ่อนำมาได้ใส่ครับตัวนี้น้ำอ้อยนะ
น้ำอ้อยมาจาก กระบินหมดแล้ว
โอ้น้ำมาจากกระบินอายุจากปีแล้วพ่อน้ำอ้อย
อาจารย์ 3 ปีอาจารย์
น้ำอ้อยเนี่ยอายุ3 ปีตัวนี้ได้ครับที่ไหน
ครับ ตัวนี้น้ำตาลอาจารย์
ตัวนี้น้ำตาลอันนี้พ่อน้ำเข่ามาได้ใส่ครับนะ
มาอันกระบินที่กันอาจารย์ว่ามาแต่กระบินคู่เนี่ย
จากกระบินเนาะ โอ้เอามาพร้อมกันดีครับ
มาพร้อมกันคู่เนี่ย
ตัวนี้จากแสนพ่อน้ำเข่ามา
200,000ตัวเนี่ยอาจารย์
ตัวนี้200,000
เป็นชาววัดจะเป็นชาวอาจารย์
ตอนนี้ได้ลูกจากเท่าไหร่แล้วครับพ่อ
ตัวเดียวลูกมันอาจารย์
ลูกตัวเดียวคือกัน ครับ
งาม
คู่งาม ตัวนี้ได้คุณพ่อ
ไข่มุกอาจารย์
ตัวนี้ไข่มุก
ครับ
ตัวนี้พ่อน้ำเข่ามาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้มา150,000ตัวนี้อาจารย์
จากใส่ครับ
มาจากกัน สาแก้วตัวนี้อาจารย์
อ๋อสมัครพ่อที่นำมาทั้งพี่เนาะเขตทางตะวันออก
มาทั้งพี่แหละ เกิดเนี่ย
ถ้าได้ลูกป่ะพ่อ
ได้ลูก สี่ต่อมาออกลูกให้น้ำตัวนึงเนี่ยอาจารย์
อ๋อเดี๋ยวไปค่อยเบิ่งลูกแล้วครับผม
ลูกนี่6 เดือน
อ่ะเดี๋ยวตัวนี้อีก ตัวนี้ด้วยครับ
ตัวนี้ไข่มุกอ่อนบด ตัวนี้บดตัวนี้ 5 ปีอาจารย์
โบด ตัวนี้จะปีครับอายุแล้วอ่ะ
5 ปีแล้ว
ปีเนาะเพศเมียกัน
ตัวนี้
ตัวนี้ก็น้ำเข่าบ่พ่อ
นับเขา
อ๋อจากแสนบ่ครับน่ะ
ตัวนี้ซื้อ 180,000 อาจารย์
โอ้ <laughs> ตกใจ
ครับ
180,000เราผิดกินเนาะครับเนาะ
กินหมอเคยมาฉีดยา
โอ้เราเตือนหมอเคยมาฉีดยาเราเตือน ไปอีกครับพ่อ โอ้มีตัวงามครับ
หัวหน่อยด้วยเนี่ย
ตัวนี้ว่าแต่
พ่อตัวนี้ซื้อว่างไหนครับเนี่ย
อัน ผมเอายึดสิ
ตัวนี้น้ำเข้ามาได้ใส่ครับนะ
ลูกคอกลูกแม่เลยครับ
อ๋อลูกคอกอันนี้เอาพ่อที่ไหนมาทับครับ
น้ำพอสตาร์ตันอาจารย์
เลือดร้อยเลยเถอะ
เรียบร้อย
ครับผมอันนี้
ตัวแม่
โอ้คือดวงดีแท้ได้ตัวแม่ อันนี้คือแม่ใหญ่สิครับเนี่ย
แม่แก่แม่ไงมันเลยครับ
แม่เก่าแม่แก่เลยเถอะเป็นสีน้ำตาลใหม่ครับ
แม่เด็กกับบัตรมันเอาเงินได้จากวัดจากไร่เลย
ตัวเดียววะเตี้ยตัวนี้จะปีแล้วพ่อ
โอ้มัน10 กว่าปีแล้วอาจารย์
ให้ลูกมาหลายแล้วเนาะ
แก่แล้ว ให้ลูกหลายแล้วขายไป
ครับ ที่นี่พวกอาหารพ่อก็มีเสบียงก็คือพวกฟางเนาะ
ฟางอาหารก็มีอาจารย์
ฟางแล้วก็อาหารเสริมพวกอาหารเสริมก็มี
เดือนละ 30 ถุงอาจารย์
แล้วก็หญ้าบ่ครับ
ยาก
การดูแลด้วยคุณพ่อดูแลง่ายบ่ครับงัวนะ
ง่ายอยู่อาจารย์
ครับก็ที่มีอย่างไรนะครับ
เมียน
มีพวก
กวดชีแล้วก็ไปแล้วก็
คือบ่ให้คอกมันชื้นนะพ่อเนาะ
บ่อยคอกมันจืดมันจืดแล้วย้ำเศร้าก็กวดลงไว้ตากไว้เอาไปใส่น้าไปใส่น้าขาย
ขายได้อีก
ได้อีกอาจารย์
ครับผมแล้วก็ปลูกหญ้าพ่อบ่พ่อ
บุญเลี้ยพันยาอาจารย์ไป
หญ้าที่พ่อปลูกนี่หญ้าอันไหนบุครับ
ยาปลูกพันธุ์พลา
ก็คือทั้งงัวทั้งควายก็คือใส่แปลงเดียวกันเลย
แปลงเดียวกันอยู่นาพุ่นก็มีปลูกไว้พุ่นที่หาอะไร
โอ้ปลูกนาบ่เฮ็ดคือเอานาปลูกหญ้า
เฮ็ดหม่องอื่นนาหลายมีหลายหม่อง
โอ้นาเรามีหลายครับเรามีหลายธง
ปลูกหญ้าพวกนี้
ครับ ใส่พ่อไปเบิ่งลูกด้วยนะครับ
ตัวน้อยตัว004นี่สิ
ตัวนี้เขาก็ให้200,000เนี่ยอาจารย์
ฮะแต่เบิ่งให้ลูก200,000เด้อ
อะไร
อันนี้นี่
เอาคำน้อย
ลูกตัวใดครับนะ
ไข่มุกเหรอ
ตัวนี้ไข่มุกครับนะ ตอนนี้พ่อลูกไข่มุกเขาให้เท่าไหร่ครับจากแสนก็
200,000
200,000
ครับ
แต่ว่าพ่อยังบ่ปล่อย
บัว
เดี๋ยวเบิ่งลูกไข่มุกครับ
เดี๋ยวเอาตัวนั้นกลับมาเดี๋ยวตัวนี้ไปประกวดแทนอาจารย์คือสายประกวด
พ่อนี่ว่า200,000นะครับผม
นี่ละ
โอ้เราบ่บ่อยไทยครับที่ไหนได้ไทยเหรอ
อาจารย์หมอไปคิดอย่าง ที่เขามันลงไห้แล้ว
จี้เขาจี้เขาละ
จี้เขาที่ว่ามาให้หมอมาจี้เขา
พ่อครับไอ้ผมสังเกตว่าง้อพ่อเนี่ยมันบ่มีเขาเนาะ พ่อได้จี้เขาไว้บ่ครับ
ต้องจี้ไว้สวยงามต้องจี้มันสวยงาม
เป็นค่อยจี้ครับพ่อมี สาเหตุบ่
มีสาเหตุบามันเขาต้องจี้เขาไว้อาจารย์
กันมันเวลามันฟิดกันพ่อมันบ่สนกันอ๋อแล้วก็อีกอันนึงคือความสวยงาม
สนกันซีกัน และ ครับไป
จี้นี่พ่อจี้เองบ่
หมอครับ
อ๋อหมอใช้ไฟฟ้ามาจี้
ปศุสัตว์มาจี้ให้
ครับ
ปศุสัตว์
สมพอตัวน้อยมันตื่นเนาะ คุณพ่อช่วงสุดท้ายแล้วมีอย่างที่ฝากเพิ่มเติมบ่ครับสำหรับผู้ใดเพิ่นมักงัวมักเลี้ยงงัวแบบพ่อนะ
ก็มาเบิ่งรถ
มีอย่างแนะนำบ่ครับ
ต้องใจเอาแน่ คันเห็นเพิ่นได้ก็อยากได้แล้วเพราะเจ้าหญ้าเจ้าค้านกินมันก็บ่สมบูรณ์อาจารย์
ต้องอยู่กับใจนะพ่อเนาะ
อยู่กับใจ
แล้วฟาร์มพ่อนี่ถ้าเกิดว่าบุคคลทั่วไปเพิ่นอยากมาชม กระบวนการเลี้ยงหรือว่าอยากมาชมงัวงามของพ่อนี่ได้บ่
ได้มาได้อาจารย์
เนาะมาได้เพียงแต่ว่าโทรสอบถามก่อนเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากและอีกสำคัญก็คือขอบคุณท่านสท.เกียงศักดิ์เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
ท่านได้พามาชมงัวงามอีกแล้วครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ